ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2563โรงเรียนบ้านนันใหญ่ตั้งอยู่บ้านเล็กที่153หมู่ที่9บ้านนันใหญ่ตำบบ้านบัวอเเภอมืองจัังหวดอุรีรัมย์สังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมเขตหนึ่งโรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด9คนประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนคือนางสาวบุษรินจารย์รัมผู้อำนวยการชำนาญการครูผู้สอนจำนวน4คนคือ 1. นางรัตดาชันถาวรครูชำนาญการพิเศษ 2. นางวงเดือนภูนชัยครูชำนาญการ 3. นางจินดาโกศลสุขครูชำนาญการพิเศษ 4. นางสาวนายนารวันรำครูชำนาญการพิเศษพนักงานราชการนางพันธิพาสุขสบายพี่เลี้ยงเด็กพิการนางไพรศรส,สีบุญเรืองครูอัตราจ้าง นายโสพลประวรัมเจ้าหน้าที่ธุรการนายวัฒนยูกวัวพานิช้รงเรียนเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่2ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6มีนักเรียนรวมทั้งสิน้น36คนแบ่งเป็นนักเรียนชาย15คนนักเรียนหญิง21คนการพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัยและหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานครบองค์ประกอบครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สอดคล้องร้อยรัดกับหลักสูตรปฐมวัย2,560หลักสูตรแกนกลาง2,551และมีการปรับปรุงหลักสูตรตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการเรื่องให้ใช้หลักสูตรฉบับปรับปรุง2,560 หลักสูตรมีโครงสร้างเวลาเรียนแปตกลุ่มสาระการเรียนรู้ระบุเวลาเรียนพื้นฐานและเพิ่มเติมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำแนกแต่ละชั้นปีอย่างชัดเจนมีการกำหนดหน่วยเวลาเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตลอดปีการศึกษาสอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนโรงเรียนมีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลพร้อมใช้เช่นข้อมูลด้านผลสัมฤทธิ ข้อมูลด้านสุขภาพเป็นต้นมีการจัดทําแผนการเรียนรู้บันทึกหลังสอนและใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทยโรงเรียนจัดทําข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นรายบุคคลทุกชั้นเรียนนําข้อมูลเปรียบเทียบจํานวนนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้และจัดทําโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทยโดยสอนเสริมพร้อมทั้งนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้การสอนเสริมในการอ่านการเขียนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโรงเรียนจัดกลุ่มคุณภาพนักเรียนเป็นกลุ่มนักเรียนเก่งกลางอ่อนและกำหนดค่าเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ที่เหมาะสมมีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้โรงเรียนใช้สื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีในการสอนซ่อมสอนเสริมคือสื่อสเตมศึกษาสื่อคอมพิวเตอร์การประกันคุณภาพการศึกษาโรงเรียนกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาเป็นปัจจุบันทุกระดับตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการลงวันที่6สิงหาคม2562เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษามีการกำหนดค่าเป้าหมายที่เหมาะสมเป็นไปได้ โรงเรียนมีการจัดทําแผนพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานปฐมมวัยระยะเวลา3ปีคือพุทธศักราช2563ถึง2565มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งได้จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาและเสนอสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมะศึกษาบุรีรัมย์เขต1ตามกำหนด การจัดการเรียนการสอน Active Learning ครูมีการเตรียมการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้นำข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พร้อมทั้งจัดหาจัดทำสื่อเทคโนโลยีเอกสารเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียนใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิดวิเคราะห์วิจารณ์เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมให้เหมาะสมเป็นไปตามวัตถุประสงค์เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ได้ฝึกทักษะปฏิบัติเช่นการฝึกการประกอบอาหารการปลูกกล้วยการจัดการเรียนรู้โดยใช้ d l t v d l i t โรงเรียนบริหารจัดการสอนอย่างเป็นระบบโดยใช้การจัดการเรียนการสอนผ่านดาวเทียมในระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่1-6นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดห้องเรียนให้เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้และบำรุงรักษาเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมและโทรทัศน์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสู่ห้องเรียนครูและนักเรียนทักทายและสนทนาภาษาอังกฤษก่อนเข้าสู่บทเรียนและนักเรียนปฏิบัติตามคำสั่งตั้งคำถามตอบคำถามตามระดับชั้นได้อย่างน่าพอใจ การนิเทศภายในสถานศึกษาโรงเรียนมีโครงการนิเทศภายในปรากฏในแผนปฏิบัติงานจัดทำคำสั่งมอบหมายงานภารกิจหน้าที่และมีปฏิทินการนิเทศชั้นเรียนที่ชัดเจนครบทุกห้องเรียนนิเทศภายในได้ครบตามปฏิทินและครบทุกชั้นเรียนพร้อมการบันทึกการนิเทศภายในเป็นหลักฐานและมีสมุดนิเทศประจำชั้นเรียน แล้วมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานและนำผลการดำเนินงานไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไปนโยบายจุดเน้นสพปข้อ 1. โรงเรียนน้อมนำพระบรมราชโอบายในหลวงรัชกาลที่10ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมข้อ 2. เด็กวัยเรียนทุกคนมีพัฒนาการที่ดีรอบด้านใช้เทคโนโลยีมีทักษะสื่อสารภาษาอังกฤษ และภาษาที่3ในชีวิตประจำวันข้อ3นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1อ่านออกเขียนได้คิดเลขได้และชั้นประถมศึกษาปีที่2ขึ้นไปอ่านคล่องเขียนคล่องคิดเลขเป็นไม่น้อยกว่าร้อยละ95ข้อ4โรงเรียนนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้และพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร ข้อ5โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทุกคนได้รับการพัฒนาเพื่อปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนข้อ6โรงเรียนใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มเพื่อพัฒนาระบบการบริหารจัดการข้อ7โรงเรียนมีการใช้ Big Data เพื่อการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบข้อ 8. โรงเรียนบริหารจัดการโดยยึดหลักนิติธรรมคุณธรรมการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบ ความคุ้มค่าความโปร่งใสมีประสิทธิภาพประสิทธิผลและตรวจสอบได้